สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำไอศกรีมโยเกิร์ตมัลเบอรี่กันนะคะ ก็ก่อนอื่นเราก็จะเตรียมส่วนผสมของมัลเบอรี่ที่แช่แข็งนะคะ แล้วก็โยเกิร์ตเนาะ เราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ให้เราเตรียมโถปั่นนะคะ จากนั้นให้นำมัลเบอรี่แช่แข็งนะคะ ใส่ลงไป ให้เราใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็มาทำการปั่น หลังจากที่เขาเริ่มละเอียดแล้วนะคะ ให้เรานำมากรอง เราจะกรองกากเขาออกก่อนนะคะหลังจากที่เรากรองส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานำขึ้นไปตั้งไฟ เราก็จะตั้งไฟ ให้ส่วนผสมเดือดนะคะ ก็ในระหว่างตั้งไฟนี้ให้เราใส่ส่วนผสมของโยเกิร์ตที่เตรียมไว้เลยนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เกลือ คนให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็รอเขาเดือดสักครู่นะคะ หลังจากที่ส่วนผสมเดือดแล้วนะคะ ให้เราปิดไฟแล้วก็พักให้เย็น ส่วนผสมเย็นตัวลงแล้วนะคะ ให้เรานำกล่องมาใส่หลังจากที่เราแช่ส่วนผสมทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ก็ให้เรานำมาเปิดแล้วก็ขูดในส่วนของตัวเนื้อเขานะคะ ใส่ในโถปั่น เมื่อเราขูดส่วนผสม ใส่ไปในโถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปั่นเขาอีกรอบหนึ่ง เมื่อเราสังเกตเห็นส่วนผสมเขาค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วนะคะ ให้เรานำกลับมาเทใส่ภาชนะอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ ลักษณะของเขาจะเนียนๆ ก็เดี๋ยวเราจะเทใส่ภาชนะอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็นำกลับไปแช่ช่องฟรีซเหมือนเดิม กระแทกพิมพ์ให้เขา เอ่อเรียบเสมอกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ช่องฟรีซอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ ลักษณะของเนื้อส่วนผสมเขาจะเนียนละเอียด หลังจากที่เราแช่ ตัวไอศครีมนะคะ ไว้อีกหนึ่งคืนนะคะ หลังจากที่เราปั่นรอบที่สองเนาะ ก็เราจะมาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ เราก็จะตกแต่งท็อปปิ้งได้ตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้เราจะใส่เป็น มะม่วงหาวมะนาวโหเชื่อมไว้นะคะ
เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้ไอศกรีมโยเกิร์ตมัลเบอรี่ไว้รับประทานกันแล้วนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ